สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto DETAILING วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งสำคัญที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน และการเป็นรถเพื่อการผจญภัย เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลังมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ใช้เส้นสายแนวตรงผสมกับดีไซน์ล้ำสมัย ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงเรียวที่ช่วยให้รถดูสปอร์ตและทันสมัยกว่าเดิม ด้านหน้ามีการออกแบบกันชนให้สูงขึ้นและบึกบึน ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงสำหรับการลุยทุกสภาพถนน ตัวถังด้านข้างถูกปรับเส้นสายให้ดูมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้รถดูบึกบึนและมั่นคงมากขึ้น ซุ้มล้อถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม เพื่อรองรับยางแบบออฟโรดได้อย่างลงตัว เส้นโค้งที่ประตูและด้านข้างรถช่วยเพิ่มความทันสมัยและความหรูหรา ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะเพื่อการบรรทุกเท่านั้น แต่ยังดูดีสำหรับการใช้งานในเมืองอีกด้วย ด้านท้ายของรถ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีลายกราฟิกเฉพาะตัว ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา ฝาท้ายมีระบบเปิดปิดแบบ Soft Close รองรับการใช้งานที่สะดวกสบายขึ้น รวมไปถึงการติดตั้งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยเข้าจอดหรือขับขี่ในพื้นที่แคบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและพรีเมียม Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุคุณภาพสูงมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ผสมวัสดุสังเคราะห์ที่ระบายอากาศได้ดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายความร้อนแอร์ละอุ่น เบาะหลังออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่วางขากว้างขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้สบาย คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้ทุกที่นั่งรู้สึกสบายเท่ากัน นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราขณะขับขี่ในเวลากลางคืน ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถกระบะสายลุย โดยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรพัฒนาใหม่ให้มีกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมากกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น อีกทั้งยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซล ที่ผสานกำลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มแรงบิดทันทีในรอบต่ำประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกปรับปรุงใหม่ให้มีโหมดการขับขี่หลากหลาย ทั้งโหมดลุยโคลนทรายหินกรวดและระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารมั่นใจยิ่งขึ้น ช่วงล่างแบบใหม่ที่พัฒนาให้ซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลเมื่อต้องขับบนถนนปกติ แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องบรรทุกหนักหรือขับลุยออฟโรด ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้มั่นใจได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สุดท้ายคือเรื่องราคา Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดเอเชียและตลาดโลกด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบครันและชุดแต่งออฟโรดพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยและความหรูหราที่โตโยต้ามอบให้ โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการยกระดับรถกระบะจากเดิมที่เน้นความ